ติดเน็ตมาเป็น100 เมกแต่สัญญาณ Wi-Fi กระจายไม่ทั่วบ้าน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณมี Zyxel Multy U สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Extreme IT เคยเจอปัญหาเหล่านี้กันบ้างไหม มีอินเทอร์เน็ตบ้านแรงๆ แต่ Wi-Fi เนี่ยมันกระจายไม่ทั่วทั้งบ้าน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณใช้พวกเราเตอร์ที่มีเทคโนโลยี Mesh Wi-Fi ที่สามารถตั้งเราเตอร์ไว้ตรงไหนของบ้านก็ได้ทำให้กระจายสัญญาณเป็นเครือข่ายใยแมงมุม ไม่ต้องลากสายไฟให้เกะกะเพียงแค่คุณมีปลั๊กไฟเลี้ยงสำหรับตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับแค่เสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้ครอบคลุมทั้งบ้านเลยทีเดียว โดยวันนี้นะครับของที่ผมได้รับมาเนี่ยจะเป็นจากทาง Zyxel เป็นรุ่น Multy U WSR 30 เป็น Pack of 2 หมายความว่า 1 กล่องตัวนี้นะครับ1กล่องตัวนี้เขาจะมีตัว Multy U เนี่ยมาให้ทั้งหมด 2 อัน หรือมีเราเตอร์ Wi-Fi มาให้ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน เพื่อที่จะเอาไว้ทำ Mesh Wi-Fi ตัวหนึ่งวางไว้ที่เราเตอร์อีก 1 ตัวเราสามารถติดตั้งตรงไหนภายในบ้านก็ได้ ให้ 2 ตัวนี้คุยกันแล้วมันจะช่วยกระจายสัญญาณให้ไกลมากยิ่งขึ้น โดยรอบที่แล้วผมได้รีวิวเจ้า Zyxel Multy X ไปแล้วนะครับ ตัวนั้นเป็นรุ่นใหญ่รุ่นพี่ราคาอาจจะสูงกว่า วันนี้ผมมีตัว Multy U ที่เรียกได้ว่าย่อมเยาและก็ตอบโจทย์การตกแต่งบ้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ในเรื่องของการครอบคลุม Wi-Fi ตัวนี้สามารถตั้งก็ได้ แขวนก็ดี เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาดูรายละเอียดเจ้า Zyxel ตัวนี้กันเลยดีกว่ามาก็สำหรับเจ้า Zyxel Multy U ตัวนี้นะครับผมหน้ากล่องเขาก็จะมีเขียนเอาไว้เลยว่ารองรับ AC 2100 เป็นแบบ Tri-band นะครับ และก็เราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้มันเป็นเราเตอร์ Wi-Fi ที่มีขนาดเล็กที่สุดในท้องตลาดถ้าเป็นความเร็วขนาด AC 2100 Tri-band ก็ถือว่าทำให้ไม่เกะกะเวลาเราวางภายในบ้านนะครับ ต่อมาตัวนี้เขาจะมีมาให้ทั้งหมด 2 ตัวนะครับผมถ้าดูตามหน้ากล่องตรงนี้ก็จะเห็นว่า 1 ตัวเนี่ยมันแขวนอีก 1 ตัวมันวางเราเตอร์ตัวนี้มันสามารถทั้งปรับเป็นแขวนปรับเป็นวางก็ได้ตามความสะดวกสบายนะครับสำหรับในส่วนของสเปคต่างๆของเจ้า Multy U นะครับมันจะอยู่ข้างกล่องตรงนี้เลย น่าจะเห็นกันชัดนะครับผมโดยเจ้าเราเตอร์ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi Speed แบบ AC 2100 Tri-band นะครับจะมี 5G ที่ทำความเร็วได้สูงสุดที่ 866 เมกะไบต์ per sec และก็ตัว 2.4G เนี่ยทำความเร็วได้สูงสุดที่ 300 เมกะไบต์ per sec นะครับ มีพอร์ต LAN แบบ Gigabit แล้วก็พอร์ต WAN นะครับผมมีครบหมดเลย Memory อยู่ที่ 512 เมกและมี 256 เมกะไบต์สำหรับ RAM นะครับผมติดตั้งง่ายใช้ควบคุมผ่านซอฟต์แวร์มีบลูทูธ 4.1 มีระบบป้องกันครบทุกอย่างนะครับผมจะตั้งก็ได้จะแขวนก็ได้ โดยตัวนี้เราเตอร์เขาจะใช้ช่องส่งสัญญาณเป็นแบบ 5G สำหรับการคุยกันระหว่างตัว Multy U นะครับผมแล้วก็จะมีไฟ LED บอกสถานะต่างๆนะครับผมจะตั้งก็ได้จะแขวนก็ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องเจ้า Multy U ตัวนี้กันเลยดีกว่ามานะครับผมในกล่องเปิดฝามาปุ๊บนี่จะเป็นรูป Rainbow สวยๆงามๆนะครับ ในกล่องเขาจะมีเราเตอร์เล็กๆ เป็นเจ้า Multy U นะครับ Multy U เปิดออกมาอีก 1 อันฟึบ Multy U 2 ตัวเลยนะครับ Multy U 2 ตัวด้านหลังเขาก็จะมีขาตั้งนะครับผมดึงออกมาอีก 1 ชั้นก็จะมีชุดคู่มือต่างๆนะครับมีชุดคู่มือ ชุดคู่มือ ชุด warranty ชุดสอนการ setup และก็ตัว QR code นะครับเขาจะมี QR code มาให้สำหรับไว้ Quick Install ติดตั้งง่ายๆ แค่ใช้โทรศัพท์สแกนนะครับแล้วก็จะมีเจ้ากล่องอุปกรณ์อีก 2 กล่อง ผมหยิบออกมาก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ภายในทั้งหมดของตัวกล่องเจ้า Multy U นะครับก็มีครบทุกอย่างเลยทีเดียว ในกล่องชุดเล็กนะครับเขาจะมีตัว อะแดปเตอร์ มีอะแดปเตอร์1ชิ้น แล้วก็มีหัวปลั๊กนะครับผม2หัวเอาไว้เลือกเปลี่ยนได้ แล้วก็สายหนังนะครับสายหนังอีก1เส้นตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับผูกเพื่อจะแขวนเจ้า Multy U แล้วก็สายแลน RJ45 แบบแบน1เส้น อีก1กล่องของจะเหมือนกันทุกประการนะครับของจะเหมือนกันทุกประการยกเว้นเขาไม่ได้มีสายแลนตัวนี้มาให้แล้วเพราะว่าสายแลนมันใช้แค่ตัวเดียวอีก1ตัวไม่ต้องเสียบนะครับดังนั้นผมขออนุญาตแกะแค่กล่องเดียวแล้วกันโดยเจ้าเราเตอร์ Multy U นะครับผมมันจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับผมน่ารักเล็กๆขนาดเท่ากับฝ่ามือของผมตรงกลางเนี่ยจะมีโลโก้เหมือน X อันนี้อย่าสับสนว่ามันเป็น Multi X นะตัวนี้มันเป็น Multy U ด้านหลังนะครับผมด้านหลังของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นสีขาวเรียบๆอย่างนี้เลยโดยมันจะมีขาตั้งตรงนี้นะครับเราสามารถถอดออกได้โดยการดึงออกมาตรงๆดึงออกมาตรงๆนะครับแล้วเราก็มาเสียบเข้าไปที่ด้านล่างตรงนี้มันก็สามารถวางตั้งเราเตอร์อย่างนี้ได้นะครับผมจะเห็นว่าเนี่ยวางตั้งเราเตอร์ได้สะดวกสบายอีกตัวหนึ่งก็เช่นกันนะครับเขาจะมีขาทางด้านล่างนะครับขาทางด้านล่างตรงนี้ฟึบแล้วก็สามารถถอดออกมาเสียบตั้งเห็นไหม ง่ายๆนะครับน่ารักน่ารักหรือบางคนบอกว่าไม่สะดวกในถุงนะครับเขามีแถมสายตัวนี้มาให้นะครับสายสีน้ำตาลตรงนี้เอาไว้สำหรับผูกเจ้าเราเตอร์ Multy จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้สายของเขาก็ได้ถ้าใครอยากจะเก๋ๆอยากแต่งห้องให้ตรงตามสไตล์เราเราก็สามารถหาเชือกอะไรก็ได้นะครับผมใส่เข้าไปทางด้านบนตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ผูกให้มันสวยๆอาจจะจับคู่ให้มันพอดีก่อนผูกเข้าไปฟึบแค่นี้นะครับผมเราก็สามารถห้อยเราเตอร์ไว้ที่ไหนก็ได้ไว้ตรงกำแพงไว้ตรงไหนก็ได้เพื่อให้มันช่วยรับสัญญาณจาก Multy U ตัวแรกส่งมาที่นี่และตัวนี้ก็ส่งกลับไปแล้วก็ตัวนี้จะทำหน้าที่กระจายสัญญาณ Wi-Fi ให้ทั่วบริเวณบ้านนะครับผมโดยเจ้า Multy U ตัวนี้นะครับผมรองรับกระจายสัญญาณ Wi-Fi สูงสุดอยู่ที่ 4,000 ตารางฟุตนะครับผมสำหรับชุด 2 ตัวนะก็คือต้องใช้งาน 2 ตัวแต่ถ้าคุณบอกว่าซื้อเพิ่มมาอีก 2 ตัวเป็น 4 ตัวมันก็จะกระจายสัญญาณได้ไกลขึ้นแต่ถ้าใครซื้อแพ็กเกจนี้ก็จะกระจายสัญญาณได้มากถึง 4,000 ตารางฟุตเลยทีเดียวเรียกได้ว่าครอบคลุมทั่วบ้านอย่างแน่นอนนะครับโดยเจ้าเราเตอร์ Multy U ตัวนี้นะครับผมด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีพอร์ตการใช้งานเชื่อมต่อต่างๆเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ DC adapter นะครับเขาจะมีรูมาให้พอร์ต LAN พอร์ต WAN พอร์ต LAN นะครับผมโดย 2 พอร์ตนี้จะเป็นแบบ1 กิกะบิตดังนั้นรองรับอินเทอร์เน็ตความเร็ว1 กิกะบิตหรือ 1,000 เมกนั่นเองนะครับแล้วก็มีปุ่มสำหรับ reset ตัวเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับไว้ reset เจ้า Multy U เพื่อล้างค่าให้กลับเป็นค่า default นะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนจะมีในส่วนของปุ่ม LED เผื่อว่าใครติดตั้งไว้ในห้องนอนแล้วบางทีไฟตัว Multy U ตัวนี้มันแยงตานะครับเราก็สามารถกดเปิดกดปิดไฟ LED ได้ทำให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทุกห้องทุกตำแหน่งจริงๆ บางคนไม่ได้ชอบไฟ แต่บางคนอยากจะเห็นสถานะก็สามารถกดปิดกดเปิดได้ โดยไฟ LED เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับที่มันเป็นตัวโลโก้ตัว X นะครับโดยมันจะมีไฟสีม่วงก็คือมันยังทำงานอยู่นะครับถ้าเป็นไฟสีฟ้านิ่งเนี่ยเท่ากับเป็นการ standby รอ connect นะครับแต่ถ้าสีฟ้ากระพริบนะครับจะเป็นการเซฟค่าอยู่กำลังเซฟค่าอยู่แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็หมายถึงว่ามันเป็น disconnect หรืออินเทอร์เน็ตหลุดอินเทอร์เน็ต down นั่นเองอันนี้ก็สามารถเช็คง่ายๆผ่านตัวสี LED ที่อยู่ตรงโลโก้ตัว X ทางด้านหน้านะครับเอาเป็นว่าเนี่ยเรื่องของความน่ารักเนี่ยมันน่าจะน่ารักดูสวยงามดูพกพาง่ายนะครับโดยเราเตอร์2ตัวนี้นี่มันเหมือนกันนะครับเราสามารถใช้ตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งเสียบเข้าที่เราเตอร์ก็ได้และก็ตัวหนึ่งแขวนนะครับเหมือนกันทุกประการเป็นระบบ Mesh Wi-Fi แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไปลองใช้งานกันเลยดีกว่าขั้นตอนที่ 1 ในการ setup นะครับให้เราหยิบกระดาษใบนี้ที่อยู่ในตัวกล่องเจ้า Zyxel Multy นะครับเปิดกล้องของโทรศัพท์สแกน QR code ปุ๊บเท่านี้มันก็จะเด้งมากดไปอันนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับรออินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดแล้วมันก็จะเด้งไปที่หน้า Apple Store หรือหน้า Google Store เพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัว Zyxel Multy นะครับก็ให้ทำการดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยอันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วก็กดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาQuick Install นะครับผม My Zyxel Cloud ต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะสามารถ setup ได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Cloud ในเรื่องของ Router Wi-Fi เดี๋ยวเราไปติดตั้งตัว Router ให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยมาเริ่ม setup กันตัว Router นะครับผมก็ติดตั้งง่ายๆก่อนเลยนะครับเสียบตัวไฟเลี้ยงฟ้าบแล้วก็ต่อสายแลนจากตัวเราเตอร์ผู้ให้บริการ 1 ตัวนะครับผมเสียบเข้าไปที่ช่อง WAN นะครับผมช่อง WAN ก็คือช่องที่เป็นรูปลูกโลกอินเทอร์เน็ตเสียบเข้าไปฟ้าบเท่านี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยอันนี้เป็นวิธีการ setup แล้วก็ต่อปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับผมต่อปลั๊กไฟเลี้ยงเข้าไปปึ๊บรอตัวเราเตอร์ตัว Multy U ก็รอสถานะมันบูตให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผมต่อสายแค่นี้เสียบปลั๊กเท่านี้เสร็จพิธีในการติดตั้งง่ายมากๆนะครับช่องตรงนี้ก็เสียบจากช่องแลนของเราเตอร์หลักมาใส่ที่ช่องของรูปลูกโลกของตัว เราเตอร์ตัวเราเตอร์ Wi-Fi Multy U ตัวนี้นะครับผมต่อมาทำการเปิดแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้ให้เปิดในเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi เปิดในเรื่องของสัญญาณบลูทูธให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลยบนตัวโทรศัพท์มือถือให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันของตัว Multy นะครับผมแอปพลิเคชัน Multy ปึ๊บ กดเข้าไป ตอนนี้มันจะให้มีในหมวดเมนูของการ add ตัว Multy นะครับผมก็ทำการ add ไหมกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผม 3 ขีดกด add Multy แล้วก็ตรงนี้มันบอกว่าให้ทำการค้นหาต่างๆ ใช่ไหมนะครับ ด้านล่างก็แค่กด next ตรงนี้นะครับ กด next ไปฟึบตรงนี้ให้ตั้งชื่อห้องอะไรต่างๆ ก็ได้HOME ก็ได้ home แล้วแต่เรานะครับผมกด next ตรงนี้มันก็จะถามว่าให้หาอุปกรณ์อะไร เราใช้อุปกรณ์อะไรอยู่ ตรงนี้ที่เราใช้งานวันนี้เป็น Multy U กดไปที่ Multy U ปุ๊บ กด start นะครับผมเขาบอกว่าตัว Multy U เนี่ยตัวโมเด็มตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อ power adapter หรือ Ethernet ขับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมถ้าใช่ให้กด start นะครับ ด้านล่างตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นทั่วนะครับ ตรงนี้สำหรับการค้นหาใหม่เนี่ยถ้าหาไม่เจอเขาบอกว่าให้ถอดปิดเปิดใหม่ก็ได้นะครับผมตัวเราเตอร์มันก็จะบอกวิธีการแนะนำในการ setup เขาก็จะมีหน้าบอกทั้งหมดนะครับ เริ่มฟึบตัวแรกเราตั้งไว้ที่ไหนผมตั้งไว้ห้องนอนแล้วกันติ๊กไว้ อันนี้เราจะตั้งเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการรอ please wait โปรดรอง่ายๆนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันอย่างเดียวเลย เราไม่ต้องไปยุ่งกับตัว Wi-Fi เราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวเราเตอร์ไปตัวยุ่งกับตัวโมเด็มนะครับ แค่นี้มันก็จะ search หานี่เจอแล้วนะครับ ตอนนี้มันเจอแล้ว ง่ายมาก ใครที่บอกว่าต้องใช้โน้ตบุ๊กต้องใช้คอมมาเสียบสายแลนพิมพ์ 192.168 อะไรต่างๆ ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้ใช้โทรศัพท์ setup ได้เลย นี่ตอนนี้มันกำลังเช็ค Connect Internet ผ่านบลูทูธนะครับทำไมผมถึงบอกว่าให้เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์มือถือ เพราะมันจะทำการเช็คสัญญาณตัว Multy ตัวนี้นะครับ มันจะปล่อยสัญญาณบลูทูธโทรศัพท์มือถือเราจะจับสัญญาณทันทีอัตโนมัติ เท่านี้รออย่างเดียวนะครับ หลังจากค้นหาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีให้setting ค่านะครับ ว่าเราจะใช้งานแบบไหนด้านบนเป็น PPPoE ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นฟังก์ชันด้านบนนะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อแบบ Bridge Mode ทุกภาระของเราเตอร์ตัวหลักมันจะมาอยู่ที่ตัว Multy U ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าด้านล่างมันจะเป็นการใช้งานแบบ Static IP ก็คือเป็นให้เหมือนกับเครื่องนี้เป็นตัวช่วยกระจายสัญญาณ Wi-Fi หรือเป็นเหมือน Hub Switch อีกหนึ่งตัว เป็นตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้ไกล อันนี้แล้วแต่จุดประสงค์ที่เราต้องการใช้งาน บางคนมีเราเตอร์โมเด็มเทพอยู่แล้ว ก็ใช้เป็น Static IP แค่มาช่วยกระจายสัญญาณ Wi-Fi แต่ถ้าใครบอกใช้เราเตอร์โมเด็มที่ผู้ให้บริการแถมให้ ผมแนะนำด้านบนเป็น PPPoE นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ อันนี้ก็จะมีเรื่องของ username password แต่ละบ้านจะไม่เหมือนกัน ให้โทรหาผู้บริการให้เครือข่าย อย่างผมใช้ True อยู่ โทรหา True บอกเขาว่าเซตตัวโมเด็มเราเตอร์ให้เป็น Bridge Mode แล้วขอ username password นะครับ ตรงนี้ก็กรอก username password ของเราไป ผมขออนุญาตกรอกแป๊บหนึ่งหลังจากกรอกตัว username password เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็กด Submit นะครับ กด Submit หรือกดขั้นตอนต่อไปนั่นเอง กดยืนยันปุ๊บ มันก็จะทำการคุยกับเครื่อง Operator ของบ้านเรานะครับว่าเฮ้ย username ถูกต้องไหม password ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องมันก็จะทำการเชื่อมต่อ connect นะครับ ตรงนี้ก็รออย่างเดียว connect success นะครับ connect success เด้งขึ้นมาเรียบร้อยกด next ต่อไปเลย ตรงนี้เราสามารถ setting เรื่องของสัญญาณ Wi-Fi 2.4G Wi-Fi 5G ได้นะครับผมลอง EXIT แล้วก็ตัว Wi-Fi 5G มันก็จะชื่อสัญญาณเดียวกัน ตรงนี้เราจะเซตแยกหรือเราจะเซตใช้ร่วมกันก็ได้นะครับ แล้วก็ password ให้ตั้งนะครับผมขอตั้งเป็น extreme TREMEIT 1412 นี้ก็ได้ง่ายๆไปก่อนนะครับผมเรียบร้อยตรงนี้เขาถามว่าต้องการใช้สัญญาณ 2.4 และ 5G เป็นชื่อเดียวกันไหม ถ้าไม่ต้องการกดติ๊กถูกออกแล้วก็เซตต่างกัน หรือถ้าสมมุติต้องการให้ใช้ร่วมกันก็ปล่อยไปนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ร่วมไปเลย มันจะง่ายต่อการใช้งานเราเดินไปตรงไหน มันก็สลับสัญญาณให้อัตโนมัติกดต่อไปเรียบร้อยตรงนี้มันก็เป็นการนำค่าที่เราตั้งไปใช้ที่ตัว Multy U นะครับผมก็รออย่างเดียว จะเห็นว่าตัวนี้มันมีไฟ LED บอกสถานะเป็นสีน้ำเงินกระพริบก็หมายความว่ามัน standby พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ก็รออย่างเดียวตรงนี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้ว ผมบอกได้เลยว่า Zyxel Router ตัวนี้นะครับ setup ง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มา เพราะปกติมันจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ Connect หรือผ่านตัวคอมพิวเตอร์ แต่ตัวนี้ผ่านแอปพลิเคชันแอปเดียวจบจริงๆ แค่เปิดสัญญาณบลูทูธไว้ ตัวแอปพลิเคชันจะจัดการเองทั้งหมดนะครับ ตรงนี้รออย่างเดียว เรียบร้อยนะครับ หลังจาก setup เสร็จเรียบร้อยตรงนี้มันก็จะบอกแล้วนะครับ Wi-Fi มัน Config แล้ว แล้วก็ตัวนี้ผมตั้งไว้ว่ามันเป็น bedroom ก็คือเราเตอร์ตรงนี้วางอยู่ห้องนอนนะครับ จริงๆ ไม่ใช่ห้องนอนหรอกเราอยากจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ ก็กด next ต่อไป ตรงนี้มันก็จะถามว่าคุณต้องการ add ตัว Multy อีก 1 ตัวไหมนะครับผมตรงนี้ถ้าจะ add ก็กด add ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าในกล่องมันจะมี 2 ตัว หรือถ้าใครไม่สะดวกข้ามไปก่อนก็ได้นะครับผมและเดี๋ยวค่อยไป add ภายหลัง หรือใครอยาก add ก็ add ได้ทันที อันนี้แล้วแต่วิธี add ง่ายมากแค่กด add ปุ๊บมันก็จะค้นหาอีก 1 ตัวนะครับ แค่บอกว่าให้เสียบตรงนี้แต่วันนี้ขอตัวเดียวก่อนละกัน หรือ 2 ตัวไปเลยแล้วเราค่อยไปย้ายปลั๊ก ผมขอตัวเดียวก่อนละกันนะครับ ฟึบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมันมีเด้งมาบอกอีกว่าตัวเจ้า Multy U ตัวนี้มีเฟิร์มแวร์ใหม่มานะครับให้เราทำการอัปเกรดไปเลยเพื่อ performance และการใช้งานที่เสถียรขึ้นนะครับโดยการอัปเดตง่ายๆผ่านซอฟต์แวร์กดอัปเดตแค่นี้แล้วมันบอกว่าให้รอประมาณ 5 นาที อันนี้ถือว่าเจ๋งมาก User ทั่วๆไปก็สามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้ การอัปเกรดเฟิร์มแวร์ก็คล้ายๆกับการอัปเกรด Windows มีซอฟต์แวร์ใหม่ๆมานะครับผมตรงนี้จะเห็นว่าไฟ LED เปลี่ยนสถานะเป็นสีเหลืองกระพริบ เนื่องจากว่ามันทำการอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ของเราเตอร์นะครับ ก็ปล่อยรอไปแค่นั้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะ reboot อัตโนมัติพร้อมใช้งาน เรียบร้อยนะครับ หลังจากมันอัปเกรดเฟิร์มแวร์เสร็จตรงนี้ก็จะบอกว่า Set up complete แล้วนะครับ มีชื่อ Wi-Fi พร้อมใช้งานนะครับผมแล้วก็กด เพื่อเริ่มใช้งานได้เลยนะครับผมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเราไปดูสัญญาณ Wi-Fi กันดีกว่าว่ามันมีมาไหมฟืบค้นหา Wi-Fi นี่เลย EXIT ที่ผมตั้งไว้นะครับก็พิมพ์ password ของตัวเราเตอร์ที่เราตั้งตัว Wi-Fi นะครับตัว Wi-Fi ที่เราตั้งไว้ Setup กดเข้าร่วมนะครับผมก็รอมัน Connect ปกติอันนี้ก็คือพร้อมใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนทั้งหมดในการ setup เจ้าตัว Multy U นะครับตัว Multy U อันนี้บอกรหัสไม่ถูกต้องอ๋อผมใช้เป็น Extreme IT เนี่ย1412 Connect เสร็จเรียบร้อยได้สัญญาณ Wi-Fi มาแล้วเราไปลอง test speed กันดูนะครับว่า Multy U ตัวนี้แรงแค่ไหนเมื่อใช้งานเป็นในรูปแบบของ Bridge Mode นะครับในรูปแบบของ Bridge Mode Test Speed นะครับผมตรงนี้การเชื่อมต่อลองดูนะครับอันนี้มันมีหลายเซิร์ฟเวอร์ผมลองใช้เซิร์ฟเวอร์อัตโนมัติก่อนเลยนะครับความเร็ว Wi-Fi ที่ test ได้นะครับ400 ตอนนี้พุ่งไปจะ500แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องของสัญญาณ Wi-Fi AC นะครับมันจะตันที่โทรศัพท์มือถือมากกว่านะครับอินเทอร์เน็ตบ้านผมเป็น 1,000 เมกแต่ว่าตัวรับสัญญาณของโทรศัพท์มือถือในเรื่องของ Wi-Fi เนี่ยมันจะโดนหารนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของปกติอยู่แล้วผมลองทดสอบใหม่อีกรอบเมื่อกี้ได้ 427/106 เลยนะครับผมลองทดสอบดูอีกรอบนึง ping 8นี่อันนี้มันอยู่ใกล้ตัว Multy U นะครับผมเรา test แบบระยะกระชั้นชิดเดี๋ยวผมต้องไป setup อีกหนึ่งตัวนะครับ457 อัปโหลดประมาณ 106 105 นะครับผมก็ถือว่าเป็น speed ที่น่าสนใจเดี๋ยวเรา move ที่กันนะครับไปลองอีก 1ตำแหน่งแล้วเราจะไปลองแบบไม่ต่อ mesh กับต่อ mesh เพิ่มอีก 1 ตัวไปย้ายที่กันตอนนี้นะครับผมย้ายมาอีกตำแหน่งหนึ่งของบ้านก็เป็นอีกระยะหนึ่งที่ไกลขึ้นพอสมควรนะครับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยลดลงเหลือ 2 ขีดแล้วนะครับลดลงเหลือ 2 ขีดเราจะมา test speed ก่อนที่ผมจะไปใช้ตัว Multy U อีก 1 ตัวเปิด mesh นะครับตอนนี้ผมไม่ได้ connect สายนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ set up เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ set up ด้วย จะเห็นว่าตอนนี้ speed มัน drop มากเลยนะครับผมเพราะว่าสัญญาณ Wi-Fi มันอยู่แค่ 2 ขีดจากตอนแรกที่ผม test ตัว Multy U ที่อยู่ตรงเราเตอร์เนี่ยได้ถึง 420 ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 20 เมกเท่านั้นนะครับดาวน์โหลด 20 อัปโหลดเหลือ ไม่ถึง 10 หรือ6ถึง7นะครับผมก็เป็นว่าประมาณนี้เราก็มา Connect เจ้า Multy U ตรงนี้เราสามารถตั้งตรงไหนภายในบ้านก็ได้นะครับที่สัญญาณ Wi-Fi ของ Multy U ตัวแรกมันยังคงรับสัญญาณได้ถึงแค่เสียบอย่างนี้เสร็จแล้วไม่ต้องใส่ตัว สายแลนไม่ต้องติดตั้งอะไรเลยนะครับผมไม่ต้องทำการอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายขอแค่ Connect สาย DC adapter ตัวเดียว วิธีการ Set up ตัวที่ 2 นะครับผมก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Multy นะครับผมพอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะทำการ Connect เข้าสู่วงแลนภายในบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้หาเจอเรียบร้อยแล้ว มันก็เจอตัวที่ผม Set up ตัวแรกตัว primary นะครับ primary Multy เราเซตไว้ที่ bedroom เป็นห้องนอนใช่ไหมครับ ตอนนี้เราต้องการ add อีก 1 ตัวเข้าไปนะครับ เราต้องการ add อีก 1 ตัวเข้าไปก็ไปที่ขีด 3 ขีดตรงนี้ แล้วก็กด add multi เข้าไปอีก 1 ตัวนะครับผม add เข้าไปที่ไหน ก็เลือกให้ถูกนะครับ ถ้าเรามีหลายระบบในบ้านก็เลือกให้ถูก อันนี้เราจะ add multi ใน My Home นะครับฟึบตรงนี้เขาจะบอกว่าให้ต่อสาย DC adapter เข้ากับตัวเราเตอร์นะครับผมระยะห่างของตัว primary bedroom กับตัวใหม่ที่เราจะติดตั้งเนี่ยเขาแนะนำว่าไม่ควรห่างเกิน 10 ถึง 15 เมตรนะครับ ตอนนี้ของผมก็อยู่ประมาณเกือบ 15 เมตรเลยลองกด next กดต่อปุ๊บแค่นี้นะครับผมเท่านี้เลยไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ มันบอกว่า please wait โปรดรอนะครับ ตอนนี้กำลังจับคู่อยู่ ตอนนี้ตัว Multy U เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้มันเจอกันเรียบร้อย มันคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ กดต่อไปนะครับผมตอนนี้มันบอกว่ากำลังเช็คสัญญาณอยู่ว่ามันใกล้พอสมควรไหม มันจะแนะนำว่าให้เราต้องขยับเข้าใกล้ขึ้น หรือใช้งานได้นะครับ ตอนนี้มันเช็คสัญญาณก่อนว่าคุยกัน ชัดหรือเปล่า ถ้าคุยไม่ชัดมันก็แนะนำให้เราขยับเข้าใกล้รอนะ โอเค ตอนนี้มันจับคู่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม มันบอกว่าตัว multi location นะครับผมก็สัญญาณก็พอใช้ได้นะครับผมตรงนี้ แต่ถ้าแนะนำก็คือให้ขยับเข้าใกล้นิดนึง แต่ตรงนี้โอเคอยู่นะครับผม แล้วก็กด next ไปนะครับ ตัวนี้ตัวที่ 2 เราอยากตั้งไว้ตรงไหนนะครับ เมื่อกี้เราตั้งเป็น bedroom แล้วผมขอตั้งเป็น living room ก็ได้ จะได้จำง่ายๆนะครับว่าตัวนั้นตัวหลักเราเป็น bedroom ตัวที่ 2 เป็น living room นะครับ อันนี้ก็สามารถเซตแยกได้กด next ไปนะครับผม แล้วก็มันถามว่าคุณจะซื้อ multi มาอีก 1 ตัวไหม ถ้าจะซื้อ multi มาอีก 1 ตัว ก็กด add ไปนะครับผม แต่ถ้าคุณใช้งานแค่ 2 ตัวก็คือในแพ็กเกจเนี่ยก็ไม่ต้องแล้วนะครับ คือคุณอยากจะซื้อมาอีก 1 กล่อง ถ้าบ้านคุณใหญ่มากนะครับ ก็ซื้อมา 4-5 กล่องก็ได้นะครับ มันก็จะมีกล่องละ 2 ตัว ก็ติดตั้งตามบ้านแต่ละจุดมันก็จะกระจายสัญญาณได้ไกลขึ้นนะครับ ตรงนี้มันบอกว่า Set up complete เสร็จเรียบร้อยสัญญาณ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ก็กดยอมรับไป ตรงนี้มันก็จะเช็คสถานะอีกรอบนึงว่าตัว Multy U ตัวนี้ในบ้านเรามีครบไหมนะครับ ตอนนี้ Bedroom มีอยู่นะครับผม แต่ตัวนี้ที่เรา set up ใหม่เนี่ย Living Room มันกำลัง Reboot อยู่นะครับ ยังไม่ได้เริ่มต้นการใช้งานเนื่องจากเมื่อกี้เพิ่ง set up เสร็จ มันจะดูสถานะเจ้า Multy U แต่ละตัวได้ผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้เลยนะครับผมว่ามันกำลังทำอะไรอยู่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้มัน Reboot อยู่ก็รออย่างเดียวให้มัน Reboot เสร็จ โอเคนะครับผมตอนนี้มัน reboot มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมี primary multi อยู่ bedroom นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว living room นะครับ living room ก็คือ 2 ตัวนี้พร้อมที่จะใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตัว MAC address ตัว IP อะไรต่างๆ ภายในบ้านนะครับ เราสามารถดู status ดูสถานะผ่านแอปพลิเคชันตัว Multy ได้ เรามาลองทดสอบกันดูอีกรอบหนึ่งว่า speed ความเร็วจะเพิ่มไหมที่ตำแหน่งเดิมพอเราติดตั้ง Mesh Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ก็เข้าแอป Speed Test นะครับมาทดสอบสัญญาณใหม่จะเห็นว่าขีดสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้มันขึ้นเป็น 3 ขีดแล้วเมื่อกี้จาก 2 ขีดนะครับก็ตอนนี้หมายความว่าสัญญาณคลื่น Wi-Fi เต็มเนื่องจากว่ามัน detect จากสัญญาณตัวตรงนี้แทนแล้ว แล้วก็ลองดูนะ ping เหลือ 4 นะครับผมความเร็วอินเทอร์เน็ตจากเมื่อกี้ตรงนี้ที่เราทดสอบเนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่ 20 เมกใช่ไหมครับ ตอนนี้กลายมาเป็น 240 กว่า 250 แล้วนะครับผม 260 จะได้สุดเท่าไหร่ 268 เมกะไบต์ per sec นะครับ ส่วนอัปโหลดได้ที่ 100 ก็อัปโหลดยังเต็มความเร็วอยู่นะครับ ส่วนดาวน์โหลดหายไปประมาณ 100 กว่าเมก 200 เมกนะครับ แต่อันนี้คือระยะมันไกลขึ้นจากที่ว่าห้องนี้นะครับ จากที่ว่าห้องนี้เนี่ยไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้แล้ว ถ้าเล่นได้ก็อืดมากแค่ 20 พอเสียบปลั๊กตัวนี้ปุ๊บ ไม่ต้องต่อสายแลนอะไรเลยนะครับผมดูด้านหลังง่ายๆนะครับ ไม่ได้ต่อสายแลนไม่ได้ต่ออะไรเลย setup เสร็จเราจะวางไว้ที่ไหนของบ้านก็ได้ สัญญาณ Wi-Fi ก็จะแรงขึ้นอย่างนี้เลย และเราสามารถซื้อกี่แพ็กเกจซื้อ 2 กล่อง ซื้อ 3 กล่อง มาตั้งตัวนี้แต่ละห้อง 1 ห้อง 1 ตัว 1 ห้อง 1 ตัว ทุกห้องภายในบ้านมันก็จะช่วยกระจายสัญญาณ Wi-Fi ได้ทั่วทั้งบ้านเลยนะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีของเทคโนโลยี Mesh Wi-Fi แล้วก็เป็นข้อดีของตัว Multy U ที่ setup ง่ายมากๆ ผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือเท่านั้น ก็จบกันไปนะครับผมสำหรับเจ้า Zyxel Multy U ตัวนี้เรียกได้ว่ามันสามารถ setup ได้ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับพร้อมกับสแกน QR code ภายในตัวกล่องตรงนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของตัว Multy มา มันก็จะทำการ setup ปึ๊บปึ๊บปึ๊บในคู่มือมีบอกเอาไว้แล้ว หรือว่าถ้าใครดูคู่มือไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูคลิปของเราใหม่ เราจะสอนการ setup ไว้ทั้งหมดนะครับผมก็ถือว่า setup ง่ายมากๆ แล้วก็ไฟสถานะบอกตำแหน่งไว้ดูเรียบง่ายและตัวนี้ตัวเล็กมากจะวางตำแหน่งไหนของบ้านก็ได้เพียงแค่ขอให้มีปลั๊กไฟเลี้ยงแค่นั้นนะครับ ก็สามารถใช้งานเจ้า Zyxel Multy U ตัวนี้ได้แล้ว ถือว่าออกแบบมาเอาใจสำหรับคนที่อยู่บ้านรูปแบบใหม่ เน้นของที่เล็กๆ ติดตั้งง่ายๆ แขวนตรงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเจาะ ไม่จำเป็นต้องยึด ไม่จำเป็นต้องหาที่วางให้เกะกะนะครับผม เท่านี้สามารถเพิ่มเรื่องของการรองรับสัญญาณ Wi-Fi ที่ครอบคลุมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้สำหรับเจ้า Zyxel Multy U รอบหน้าทาง Zyxel จะส่งเราเตอร์ตัวไหนมาให้เราทำการทดสอบก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ